นรกย่อยขุมที่ยี่สิบ ดื่มสุรายาเมา กรอกน้ำทองแดง การดื่มเหล้าหรือสิ่งมึนเมาทั้งหลาย รวมไปถึงผู้ผลิต ผู้ค้าที่เป็นผู้กระจายน้ำมอมเมาเหล่านี้ ทำให้มนุษย์ขาดสติ เป็นบ่อเกิดของกรรมชั่วอื่นๆตามมา พระพุทธองค์ทรงบัญญัติห้ามไว้ในศีลข้อห้า แต่มนุษย์ไม่เชื่อฟัง ยังคงหลงอยู่ในอบายขุมนี้ เมื่อสิ้นลมจึงต้องรับโทษ โดยการถูกจับกรอกปาก ด้วยของเหลวในกระทะที่มีฟองไอเดือดปุดผุดลอยตลอดเวลา ของเหลวนี้มีสภาพคล้ายน้ำกรด ที่เมื่อสัมผัสส่วนปาก ส่วนลิ้น ทำให้ปากโหว่ ลิ้นละลาย และเมื่อผ่านลงไปยังกระเพาะ ทำให้ท้องแตก ลำไส้ไหลทะลัก ตายอย่างอเนจอนาถซ้ำๆซากๆ